ไปทาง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 ลูกทางทาง ทางกลับบ้านเราทางกลับบ้านเราลูก ทางเลยทางเลย ทางทางทางละทาง ทาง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  ทางเลยจ้า กลับบ้านลูกกลับบ้าน ทางทางทาง พางัวกลับบ้านจ้า พาวัวกลับบ้านแล้วจ้า บ้านกลับบ้านกลับบ้าน มาเอางัวสักคำเลยจ้านี่คำแห้งมานี่ โอ้โหว่าแต่ลูกมันมาเอา ลูกมันบ่ได้มาเอาก็เลยคำ ขี่มอไซค์ไล่ <laughs> มอไซค์ไล่งัวเด้อจ้าเด้อ มอเตอร์ไซค์ไล่วัวกลับบ้าน ไปลูกไปเดินเดินเดินไปกินน้ำลูก อุ้ยหัวมือบ่ได้มาขังเอานี่ ไปลูกไปกลับบ้านนะครับ กลับบ้านครับกลับบ้านครับ ไปลูกไปกลับบ้านเลย กำพร้าเลยกำพร้ามีแต่ลูกกำพร้ากำพร้อย ลูกกำพร้าเลย เขาไปกินน้ำลูกเขาไปกินน้ำเลยเอ้ย จนคำกับบ่อิ่มเนาะ ไปลูกไป เพิ่นย่างไปละค่ะย่าง กลับคอกแล้ว กลับคอกแล้วจ้า ไปลูกไปไปไปเข้าคอกเลย คอก คอก ขา คอกไป คอกไป ขาไป นั่น นั่น นี่เสือ ไปไสเสือ บาโธ่ เข้าคอกคือบ่เข้า เขาพากินน้ำ มึงสิไปไสนั่น เดี๋ยวมึงนะ คอก คอกเลย กลับมา เสือ เฮ้ย คอก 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 โบ้ คอก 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 เจ้าของคอกอยู่ไส บาโธ่ บูคอกเลยบ่ฮะ คอก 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 ลูก คอก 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 ไป เสือ โบ้ คอก ห้อย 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 เข้าคอก เสือ เข้าคอก เข้าคอกเร็ว เสือเข้าคอก สิลุกไปไส ไป เก่งกว่าหมู่มึงนะ จ่อยกว่าหมู่นะมึง หญ้าบ่กินเด้มึง ห้อย ไปเข้าคอก มีน้ำบ่ น้ำมีไหม มีอยู่ น้ำมี กินน้ำลูก กินน้ำ เออ กิน กิน ตัวใดเก่งกินก่อน ตัวใดบ่เก่งกินหลัง เอ้ย เนาะ กินน้ำลูก กินน้ำ น้ำ น้ำ นี่จ้า นี่ พาเพิ่นมาฮอดคอกแล้ว คอกก็อยู่เลาะบ้านนี่ล่ะ กินน้ำลูกหลา กินน้ำลูก กินหมดซุโตเลย กินน้ำ ตัวใดบ่ทันกินก็กินลูก กินให้อิ่ม บ่กินน้ำบ่ได้ดอก ต้องกินน้ำละงัว ตัวนี้เป็นหยังเขาจะคว่ำถิ่มวะ ตัวนี้เขาจึงบ่เอาน้ำใส่วะ เดี๋ยวให้พี่เขา แม่เขากินก่อนสิลูกกระแต ค่อยกินตามหลังสิลูก กินตามหลังนะ ค่อยกินตามหลังนะคะ ตัวจิ๋ว เออ ตัวจิ๋วกินก่อนก็ได้ ตัวจิ๋วอะ ตัวจิ๋วกินก่อน กินเอา กินเอา ฮะ ตัวใดฮ้องเบเบ งัวไผฮ้อง ฮะ หลางัวไผฮ้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เออ ถูกต้อง